เมื่อมีอาการหวัดคัดจมูกและปวดศีรษะ
บรรเทาด้วยยานัดหมอมี
ใจละกา
ยานัดหมอมี
บรรเทาอาการริดสีดวงจมูก
ครับผม
ใช่ครับ ใช่แล้วครับ ยานัดหมอมี มีจำหน่ายทั่วไทยเปลี่ยนฉลากใหม่จำไว้ให้ดี
อ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้
สวัสดีครับ ผมแบ็กกี้คองศรีนะครับ วันนี้ก็มาทำบุญกฐินที่ อำเภอวชิระบารมี จังหวัดพิจิตรนะครับ วัดกลางวงมณีนะครับ วันนี้มากับผู้ใหญ่ใจดีหลายท่านนะครับท่านแรกนะครับ ท่านผู้การนะครับ นาวาเอกภูวิพัฒน์กุหลาบซ้อนนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะครับเป็นงานเทศกาลบุญกฐินนะครับเราในนามของ พุทธศาสนิกชนไทยนะครับศาสนาพุทธถึงเวลาออกพรรษาแล้วก็มาทำบุญกฐินกันแล้วก็ของเราได้จัดมาทำบุญกฐินที่นี่สามปีสี่ปีแล้วนะครับนะท่านผู้ใหญ่เนาะสี่ปีแล้วแล้วก็มาแข่งฟุตบอลการกุศลเนี่ยแหละครับ นะครับก็มีรายได้จากการ แข่งฟุตบอลมั่งอะไรต่ออะไรบ้างก็รวบรวมปัจจัยกันนะครับสร้างศาลาอเนกประสงค์นะฮะศาลา ศาลาธรรมสังเวชนะครับของวัดกลางวงมณีนะครับก็ปีนี้ก็ขึ้นศาลาเป็นรูปเป็นร่างนะครับมีหลังคงหลังคาอ่าก็ตอนนี้ก็เหลือพื้นนะฮะเหลือพื้นและกระเบื้องนะครับก็พยายามจะทำกันให้จบตาม วัตถุประสงค์นะที่ได้ตั้งใจกันไว้นะครับกับ ใน พวกเรานะครับในกลุ่มศิลปินนะครับแล้วก็
วันนี้วันนี้เรามาในนามวง I Love You Band
I Love You Band อ๋อครับนะฮะวันนี้ในวง I Love You Band นะครับศิลปิน I Love You Band ก็ อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับ คนไทยนะครับ ศาสนาพุทธที่เรานับถือกันอยู่นะครับถึงปีวาระสำคัญนะครับในช่วงเทศกาลต่างๆก็นะครับ ไปร่วมบุญร่วมกุศลกันนะครับ ใครใกล้ที่ไหนก็ทำที่นั่นนะครับแล้วก็ตรงไหนที่เป็นประโยชน์กับส่วนรวมเป็นประโยชน์กับประชาชนนะครับก็ช่วยกันคนละไม้ละมือนะครับทุกๆคนนะครับก็ พุทธศาสนาก็จะอยู่คู่กับประเทศเราไปอีกนานแต่นานนะครับนะให้ลูกหลานเราได้ มี ที่พึ่งพักพิงทางใจนะครับก็ขอเชิญชวนทุกคนนะครับถ้าอยู่ใกล้แถวๆนี้ก็มานะครับผู้ใหญ่เนาะมามาเที่ยวคืนนี้ก็มีน้องๆนะวง F
I love you
I love you
ครับ
นะครับก็มากันหลายคนนะครับอีทนะครับมีแจ๊สนะมี
มีมีแบงค์วงแชท
แบงค์อ่า
อ่าเอมหาหิน
เอมหาหิงนะครับ
น้องฝ้ายพรชนก
แล้วก็น้องฝ้ายพรชนกนะครับ
ครับ
มากันหลายคนนะครับจินตลาอ่า
ลิจีจินตลาแม่บานเย็นโอ้เยอะแยะ
ครับ มามากันหลายคนนะครับนะวันนี้มามาร่วมกัน
ครับ
นะร่วมบุญกุศลกันนะครับเดี๋ยวก็ขอเชิญผู้ใหญ่หน่อยนะครับผู้ใหญ่นะครับอ่าอันนี้เป็นไวยาวัจกรใช่ไหม
ครับผมผู้ใหญ่รวยมีมีอะไรเอ่อแนะนำหน่อยครับ
ครับ
อ่าครับครับ
ครับ
ครับก็ขอสวัสดีอีกครั้งนะครับนะครับผมในนามวิทยากรของวัดกลางวงมณีและชาวบ้านห้วยห้างโนนไร่เหล็กโกนหนองตะเข้สี่หมู่บ้าน
ครับ
มีความยินดีนะครับต้อนรับทางคณะของท่านผู้การภูมิพัฒน์กราบซ้อนพร้อมทางคณะศรัทธากองกลางกฐินนะครับที่ ดีใจมากๆคือท่านมาสองสามครั้งแล้วนะครับแต่ท่านนั้นมาครั้งนี้ ยังคิดถึงวัดกลางวงมณีนะครับซึ่งสร้างความภูมิใจให้กับพี่น้องทั้งสามสี่หมู่บ้านก็โดยไม่คาดคิดว่าท่านจะมาร่วมด้วยช่วยกันก่อสร้างวัตถุสิ่งที่เรายังขาดแคลนอยู่เช่นศาลาธรรมสังเวชท่านก็มาช่วยก่อสร้างมาสังเวชท่านก็มาช่วยก่อสร้างมาตอนนี้รูปร่างผมว่า
ครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วครับท่านผู้การ
ครับ วันนี้เติมอีกหน่อยก็ใกล้สำเร็จแล้ว
ฉะนั้น ครับ ฉะนั้นวันนี้นะครับเราก็มีความยินดีนะได้ต้อนรับท่านและท่านชอบกีฬาทางผมก็ชอบกีฬาเราเลยมีความสัมพันธ์กันยิ่งขึ้นว่าเราวันนี้เราจะมีการเล่นกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์กันนะได้ความสนุกสนานความสมัครสมานสามัคคีและก็ยินดีต้อนรับท่านอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับเดี๋ยวท่านท่านต่อไปฮะท่านแนะนำตัวนะครับ
เชิญเลยครับ นี่นี่นี่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ลองดาว
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หมู่อะไรฮะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
หมู่แปด
ดิฉันนางรองดาวตรีอินทอง
หมู่แปด
ผู้ใหญ่หมู่ที่แปดบ้านห้วยห้างค่ะ ก็ขอขอบพระคุณนะคะ ท่านผู้การแล้วก็ทีมงานนะคะ
ครับ
ครับผม
ที่ให้ความเอ่อเมตตานะคะสำหรับเอ่อชาวบ้านแล้วก็ทางวัดนะคะ ท่านพระครูก็ดีใจที่ท่านผู้การมาเป็นประธานในงานนี้ก็ขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับครับ อีกท่านนะครับ
สวัสดีครับ ผมนายทองปานสัตว์ทองรอด เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ แปด ครับ
ครับท่านต่อไป
ครับ สวัสดีครับ ผมนายศักดิ์สิทธิ์เข็มทองนะครับ เป็นสารวัตรกำนันของตำบลหนองหลุมครับกำนันประเสริฐครับ ก็ขอขอบคุณท่านผู้การนะครับที่ได้มาทำบุญครั้งนี้ครับ
ครับครับครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ท่านต่อไปครับ อันนี้ฝ่าย sound engineer
ไปตาม
sound sound engineer
สวัสดีครับผมก็เป็นเลขาท่านผู้การครับ
ครับ
ครับ
เออเอ็มหาหินแนะนำหน่อยแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับผมเอมหาหิงครับผมวันนี้ร่วมสนุกกันนะครับผมฮะ เตะบอลเชื่อม ความสัมพันธ์นะครับกระชับมิตรนะครับผมฮะมาร่วมสนุกกันได้ครับผมฮะวันนี้งานบุญนะกฐินนะครับผมมาร่วมสนุกกันนะครับขอบคุณครับผม
ครับ แล้วคืนนี้เตรียมเพลงมากี่เพลงครับคืนนี้
โอ้สนุกกันแน่ฮะยาวๆครับผม
อ้าวท่านต่อไป คุณแบงค์วงแชท
สวัสดีครับผมต้อมธรรมรัตน์นะครับหรือ Copy Bank วงแคสนะครับผมวันนี้รู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่พีทเชิญมาร่วมงานกับผู้การในวันนี้นะครับที่หมู่บ้านนี้ด้วยนะครับได้ร่วมกันสนุกเตะบอลแน่นอนครับผม
ครับ ครับขอบคุณนะครับอีกท่านหนึ่งเอาหมดแล้ว <laughs> ครับผมก็วันนี้ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีเนาะ
ขอบคุณนี่นี่ขอบขอบคุณด้วยขอบคุณด้วยอ่าเออไม่ขอบคุณเลย
ได้เวลาแล้วครับผมโอ้สปอนเซอร์ขอบคุณ <laughs> ขอบคุณนะหลอดไฟ แอล อี ดี บี วัน นะครับ
ครับ
แล้วก็เวก้าบาร์มอ่ะมาดามเคสนะครับผมแล้วก็ชุดกีฬามาทาดอร์
อ่า นี่แหละครับชุดที่เราใส่กันอยู่นี่นะครับ
นี่นะครับมาทาดอร์ใส่แล้วดูดีมีเสน่ห์
ใส่แล้วดูดีมีสง่า
เท่แบบมีสไตล์
ครับ
อ่ากระติกน้ำมหัศจรรย์อีกรูนะครับ
ครับ
อ่าวันนี้ก็มากันเต็มเลยนะฮะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ
มาทดอนี่เขาสนับสนุนเรามาทุกปีเลยนะอ่าทุกปีครับมาให้ให้ชุดมาทุกปีครับ
ทุกปีครับผมฮะ ครับผม อ่า
โอเคครับขอบคุณมากได้เวลาครับ
ตอนนี้ก็ได้เวลาสมควรเนาะเดี๋ยวเราไปลงสนามกัน
ครับ
วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ครับครับ
อาจจะมีหลุมมีร่องมีอะไรก็ต้องระวังกันด้วยนะครับเพราะเมื่อวานผมก็ทำเต็มที่แล้วพยายามเอาดินมาถมตามหลุมตามอะไรก็ต้องระวังกันด้วยนะครับ เป็นห่วงครับเพราะว่าถ้ามันพลาดไปแล้วมัน มันจะเอาคืนยาก นะครับลูกคิกหน้าประตูฝั่งห้วยห้างว่าไงสกัดได้หรือไม่บอลเข้าที่ท่านผู้การว่าไงส่งผลสกัดออกมาได้ ครับเกมตั้งรับของไทย เอานะครับเป็นการบุกครั้งแรกของห้วยห้างว่าไงเตะพลาดพลาดแล้วว่าไง วิ่ เอ้ผมระหวั่นใจเหลือเกิน ลูกแรกจะออกที่ห้วยห้างหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยมันคลุกคลิกหน้าประตูแล้วเสียวเหลือเกิน โอ้ใจเย็นๆนะใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นนะครับ ตอนนี้บอลกำลังคลุกคลิกนัวเนี่ยอยู่หน้าฝั่งห้วยห้างว่าไง ท่านผู้ใหญ่ลอยสกัดได้ แต่สารวัตรกำนันว่าไงล็อกซ้ายล็อกขวาตัดไปให้ผู้ใหญ่ไม่ติดคุณอีทคุณอีทเปิดมาครับคุณผู้การปาดมาแล้วโอ้ยไม่ไม่ ไม่ก็มีปัญหานะไม่ดูดเลย โอ้ยไม่รู้ไม่รู้จังหวะกันเพราะว่า ไปไอ้เล็กยูแบนพุ่มมาแล้วโอ้ยทุ่มใจมากลางประตู คุณเจ๊กจับบอลได้แต่บอลให้ท่านผู้การพลาดไปโอ้โหประตูล้มหัวทิ่มหัวตำไปเลยโอ้ย ผมบอกแล้วอย่าซ้อมต่อแต่เช้าประตูอะ ไปตูนว่าไงจับบอลได้แต่บอลว่าให้ท่านผู้ใหญ่โอ้โหทำหัวไปนิดเดียว ไอ้แล้วอยู่แบนเปิดบอลมาโอ้ยเบอร์สิบสี่ปาบอลไปหาท่านผู้การเบอร์สิบห้าแล้วโอ้โหติดมือบูรักษาประตูโอ้โหเหนียวจริงๆเปิดบอลไว้โยนบอลมาให้ สารวัตรกำนันสารวัตรกำนันปาดบอลคืนไปบอกว่าลูกนี้เล่นยากแล้วบอลก็เข้ามือผู้การอีกว่าไงล็อกซ้ายล็อกขวาแล้วก็โอ้โห สม
เป็นเจ๊ปุ๋ยนะคะ
มีน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวให้หนึ่งถุงนะฮะ ตอนนี้บอลยังคุกคิกนัวเนียอยู่หน้าประตูห้วยห้างแล้วโอ้ยยังไงยังไงลูกคุกคิกใช้ขาแล้วก็เป็นประตูไปโอ้โห เอานะครับ บอลก็ยังคุกคิกนัวเนี้ยอยู่หน้าประตูห้วยห้างตอนนี้ยังแก้เกมไม่ได้ ไม่ใช่งานหมูแล้วนะครับตอนนี้ดูแล้ว ว่าไงบอลบอลว่าไงท่านผู้ใหญ่ว่าไงแล้วไปแล้วขวาโอ้โหติดคุณอีทคุณอีทปัดอื่นไป เอาละครับโอ้โหไม่ใช่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่รู้กัน ว่าไงไพฑูรย์มองซ้ายมองขวากระดกบอลขึ้นมา บอลโดนไปที่ ท่านบกวนแตะบอลได้ว่าไงมองซ้ายมองขวาแล้วก็ส่งไปให้เพื่อน มองซ้ายมองขวาจะทำยังไงว่าไงยังไงหลอกประตูโอ้โห โอ้โหสองศูนย์ไปแล้ว โอ้ยเรียกมาแก้เกมเหมือนบอลเล่ก่อนได้ไหมเนี่ย คุณอีทยังจับบอลได้มองซ้ายมองขวาแล้วก็จะแตะให้เพื่อนหรือไม่กระดกข้ามฟากหรือไม่โอ้ตอนนี้ยังโอ้ยังติด โอ้ยเหงื่อก็เข้าตาผู้ภาคเหลือเกินร้อนวันนี้
หลังหลังหน่อยหลังหน่อย
บอล
อ่ะ ตอนนี้มาชกกันต่อ วัดกลางเบอร์เก้าด้วยอมรอมรจับลูกผิดมาติดให้อีทอีทสกัดลูกไว้ไม่ผ่านอมรอมรล็อกซ้ายล็อกขวาถอยหน้าถอยหลังส่งให้เพื่อนยังไม่ส่งอ้าวนี่เบอร์อะไรเนี่ยวรวุฒิเบอร์แปดอ๋อ ส่งไปแล้วลุงสุริยาโอ้โห เกียรติประตูไปหนึ่งสอง
ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
วรวุฒิเบอร์แปดวัดกลางจับไม่ได้ ล็อกไปล็อกมาประตู ไม่ผ่านประตูโอ้โห ประตูนี้เหนียวหนึบมาตั้งแต่สองปีที่แล้วก็ยังเหนียวอยู่งั้นแหละ เจ้าทองฟ้าสกัดลูกไว้ ก็ยังล็อกไปทองฟ้าเบอร์สิบเอ็ด
วายเซนเตอร์ระวังเจ็บ ตัวยา ห้ามหัว
ตอนนี้ประตูเจ้านองมองออกมา ตอนนี้มาถึงเจ้าวรวุฒิวรวุฒิส่งมาให้เจ้าลุงสุริยา ลุงสุริยามองซ้ายมองขวาตะวันมาถึงกราบลาเปิด ตะวัน เจ้าสมหมายในรุ่นหนึ่งหนึ่ง การจำกัด หายเหนื่อยแล้วเข้าไปใหม่อ่าเบอร์สิบของไอเลิฟยู ส่งเบอร์เก้าเบอร์เก้าส่งไปอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ เจ้าวรุษได้ลูกอีกแล้วปานมาทางเบอร์สิบสองทางปานไปลูกล็อกอีกทีนึงปุ้งเข้าไปเลย เอาละครับตอนนี้ โดยผู้การ ล็อกลงมาทางเพื่อน มาถึงหมวดหลันส่งไป ยังติดเบอร์สิบแปดหมวดหลันครับไปใหม่ ก็ยังไม่ผ่านเจ้าวรุษวรุษล็อกส่งให้เจ้าลุง เจ้าลุงล็อกส่งไปให้ เจ้าตู
ขึ้นไหม
เจ้าตูส่งให้เจ้าวรวุฒิวรวุฒิล็อกกลับมา มาถึงเจ้าลุงอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้เล่นกับเจ้ามอนอยู่ ตอนนี้ลุงสุริยามองเพื่อน ยังไม่ผ่าน
เอาละ
เอาละครับทีมอะไรอยู่บ้านเข้าไปย่างลูกไว้ก็ยังไม่ผ่านอมรอมรล็อกลูกทีหนึ่ง ตอนนี้ อมรล็อกลูกทีหนึ่ง ล็อกอีกทีหนึ่งไหลมาเรื่อยๆไหลมาเรื่อยๆไหลมา มองซ้ายจับลูกไว้ก่อนส่งคืนให้เจ้าตูเจ้าตูล็อกไว้เบอร์สิบแปด ยิงไป โอ้ ยิงครั้งนึงไปติดประตูโอ้โหตอนนี้รักลูกมากโครไปสามศอก ส่งมาให้เบอร์สิบหกก็ยังไม่ผ่านไอเลิฟยูแบน ตอนนี้ไปติดของวัดกลาง
นี่
วัดกลางดิ้นลุก
สายกาดมากตรงนี้
มาผ่านเจ้าตูยกล็อกซ้ายล็อกขวาไม่ผ่านไอเลิฟยูแบนอีกครั้งหนึ่งเบอร์สิบเอ็ด เจ้าตูควายลูกหลังก็ยังไม่ผ่านเบอร์สิบเจ็ด ไปอีกแล้ว
สายสายสุดดูช่องไม่ทันละไอเห็นละ อ๋อยา ไม่ต้องเข้าไม่ต้องเข้ารับแดนเราเลย
เอาละครับตอนนี้ฟุตบอลยังอยู่กลมยังอยู่เจ้าทองปานทองปานวัดกลางมองซ้ายมาขวายังไม่หนักพุ่งพุ่งยังพอไปได้อยู่ ตอนนี้ก็ยังไปได้ไอ้ลูกยู ส่งไปให้เบอร์สิบห้า โดยผู้การผู้การตวัดมาให้เอาลื่นล้มลงไป ลุกขึ้นมาใหม่ มาติดเจ้า ตูเจ้าตูส่งให้ทองปานไม่ถึง เบอร์สิบเก้าเจ้าตูมาติดเจ้าแบงค์แบงค์ แบงค์ล็อกไว้ไปแล้วครับเจ้าแบงค์แจ้งกับเจ้าอมร อมรล็อกซ้ายล็อกขวาเบอร์เก้าเจอกับเจ้าแบงค์เบอร์สิบเอ็ดไปแล้วครับตอนนี้ล็อกไปล็อกมามาผ่านเบอร์สิบหกเจ้าลุง ลุงสุริยาส่งมาให้เจ้าตูปาดมาถึงวรุษวรุษเบอร์แปดล็อกโยนไปครั้งหนึ่งประตู ล็อกจับไป อ๋อหมดเวลา เอาละ
สนับสนุนโดยชุดกีฬามาทดอ ใส่แล้วดูดี มีเสน่ห์เท่แบบมีสไตล์
ครับท่านผู้ชมครับเป็นยังไงครับบรรยากาศในสนามนะครับน้องฝ้ายเป็นไงครับวันนี้
สนุกสนานนะวันนี้เมื่อกี้นี้เห็นร่ายมนต์ก่อนที่จะยิงลูกโทษใช่ไหมคะ
ครับ โอ้โห เราต้องเล่นของ
อ๋อเราต้องเล่นขอสักนิดนึงให้
ใช่
ข่มขวัญ
ยึด คมคม
ข่มขวัญคู่ตรงข้าม
คมทีมทีมผู้ใหญ่รวย
ฝั่งตรงข้ามนะนะ
บ้านห้วยห้าง
แล้วเป็นยังไงคะลูกนั้นก็เข้าไปอย่างเรียบร้อยสวยงามนะคะนะภาพบรรยากาศสนุกสนานกันไปนะคะกับการ
ครับผม ครับผมลูกสุดท้าย เอ่อ ได้ถ้วยรางวัลกลับไป
ใช่แข่งขันฟุตบอลการกุศลกับงาน
ฮะ บุญกฐิน
บุญกฐินเนาะของวัดกลางวงมณีแห่งนี้นะคะก็
วัด อำเภอ
อำเภอวชิระบารมีค่ะจังหวัดพิจิตรแห่งนี้นะคะสนุกสนานกันไปเมื่อกี้นี้นะเป็นเหมือนกฐินสามัคคีเนาะ
จังหวัด โอ้โห ครับ ฮะ ใช่ครับ
ที่เราได้มาร่วมบุญกันนะคะ
เชื่อมมิตรสัมพันธ์
ใช่แล้วค่ะ
<laughs> ครับ
เมื่อกี้ได้เห็นกิจกรรมดีๆในการแข่งขันฟุตบอลกระชับมิตรนะกระชับความสามัคคีเกิดขึ้นแล้วนะคะ
ครับ ใช่
เดี๋ยวอีกไม่นานเกินรอ
เราจะ
ในภาคค่ำเราจะไปมอบความสุขด้วยเสียงเพลงค่ะให้กับพี่น้องที่อยู่ในแถบวัดกลางวงมณีแห่งนี้นะคะที่อำเภอวชิระบารมีนะคะจังหวัดพิจิตรแห่งนี้ค่ะ
ขึ้นเวที ครับผม ครับเราจะแสดงกันทั้งคืนนะครับยันตีห้าเลยฮะ
<laughs> เอาอย่างนั้นเลยเหรอคะ เออเอาให้เหมือนหมอลำเลยนะสอดแจ้งเออ
ครับ <laughs> สอดแจ้งเลยครับแต่ที่ขาดไม่ได้เลยน้องฝ้ายครับ
ค่ะใช่แล้วค่ะ
สปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีวันนี้มีใครบ้าง
อ่า โอ้ด้านหลังเราเลยนะคะ
อ๋อนี่ นะหลอดไฟ แอล อี ดี บี วัน อ่า เวก้าบาร์มครีมนวดสมุนไพรจากมาดามเคส
นะแล้วก็ชุดแล้วก็ชุด
อ่าของน้องฝ้าย อ่าของน้องฝ้าย
นักกีฬาสวยๆแบบนี้นะคะจากมาทาดอร์
ใส่แล้วดูดีมีเสน่ห์เท่แบบมีสไตล์
อ๋อแล้วก็กระติกน้ำมหัศจรรย์อิกรูค่ะ
อ่า ครับนำเข้าจากสหรัฐอเมริกา
ว้าวนี่ต้องก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเราด้วยนะ
อ่า ขอบคุณถ้วยรางวัลจากผู้การด้วยถ้วยรางวัล
แล้วก็ถ้วยรางวัลสวยๆนะจากท่านผู้การภูพิพัฒน์หรือว่านาวาเอกพิเศษภูพิพัฒน์กุหลาบซ้อนนั่นเองนะคะ
ครับ กุหลาบซ้อนนะครับ แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่มาอีกท่านหนึ่งครับหมวดนาฏครับมาจากพิษณุโลกครับเจ้าของร้านทางเกวียน
ทางเกวียนนะคะวันนี้ท่านมาด้วยนะ
อ่า ครับผม ใช่ครับ
มาร่วมสนุกกับพวกเรานะคะเป็นจังหวัดใกล้เคียงที่มาร่วมกันในการที่จะ
ฮะ ครับผม ฮะ มาทุกปี อ่า
สร้างบุญร่วมกันนะคะมาสร้างความสามัคคีกระชับมิตรนะคะกับพี่น้องในที่อำเภอวชิระบารมีแห่งนี้นะคะ
<laughs> ครับ วชิรบารมีครับอ่า
นะก็ต้องขอขอบคุณนะสปอนเซอร์นะแล้วก็ทุกๆท่านเลยนะไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาของเรานะ
อ่ะ ทุกท่านเลย ที่ยังไม่ได้เอ่ยนาม ครับผม
นะวันนี้เล่นก็อย่างเต็มที่มากๆนะคะ
ศิลปินเรามาใครใครบ้างคุณคุณแบงค์วงแชท
มีคุณอาค่ะ
หน้าเหมือนคนนิ่ง แจ๊สชวนลื่น
อ่า
เอมหาหิน
ค่ะ
อ่าแม่บรรเย็นคนนิ่ง
ค่ะ
ลิ้นจีนางไห
อืม
แล้วใครอีกเยอะแยะมากมายวันนี้
ใช่ค่ะรวมถึง
ที่จะไปสร้างความรำคาญให้
<laughs> รวมถึงตัวเองด้วยค่ะ
<laughs> เอาเราปิดท้ายแล้วกัน
ใช่ค่ะ <laughs> รวมถึงน้องไพ่พรชนกนะคะแล้วก็
น้องไปพลชนกด้วยแล้วก็ผมอิบลังสะอื้นนะครับอ่า
อ่า
ขอบคุณนะครับที่กดติดตามช่องเบกกี้คองสี่นะครับอ่าโอกาสหน้าคลิปหน้านะฮะมีรายการดีๆแบบนี้กิจกรรมดีๆแบบนี้เราจะมาให้ท่านผู้ชมที่กดติดตามช่องเบกกี้คองสี่นะครับทาง YouTube นะฮะวันนี้ก็ขอบคุณน้องฝ้ายด้วยนะพิธีกรรับเชิญนะฮะ <laughs> แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ฮั่นแน่ จะไปไหนอ่ะเอาสิอ่ะไปไหนไปด้วยอ่ะไปด้วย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  บี วัน แอล อี ดี สว่างนานไม่กลัวดับ
เอาละครับ เริ่มต้นต่างฝ่ายต่างไม่ยอม แลกหมัดกันอย่างนี้ก็แตกสิครับ สนับสนุนโดย ยากวาดสมานลิ้นขาวละออเภสัชชนิดผง
อ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้
สนับสนุนโดยชุดกีฬามาทดอ ใส่แล้วดูดี มีเสน่ห์เท่แบบมีสไตล์